นี่ครับ SmartWatch ปี สองพันยี่สิบห้า เดี๋ยวนี้เขาจะต้องมีน้องแพนด้านะครับมาคอยวัดดูอารมณ์ด้วย เขามี map และ GPS ในตัว อันนี้คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องกดเซตแล้วว่าเรากำลังจะเข้านอน สามารถรับสายได้พิมพ์แชทตอบได้ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT นะครับ วันนี้เราอยู่กับนาฬิกา SmartWatch กันอีกแล้วนะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ หัวเว่ยเนี่ยได้ส่งนาฬิกาตัวใหม่ออกมาครับ มันคือเจ้าตัว Huawei Watch GT5 นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดในปีนี้ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าถ้าใครได้ติดตามทางหัวเว่ยมาเนี่ยเขาก็จะออกนาฬิกาแบบเรียบหรูดูดี มีทั้งแบบสปอร์ต มีทั้งแบบเรียบๆ มีทั้งแบบดูใส่แล้วเท่ดุดันนะครับ อย่างก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรีวิวเจ้าตัว จี ที ห้า Pro ไปตัวนั้นก็เป็นนาฬิกาเน้นสำหรับการตีกอล์ฟใช่ไหมครับ แต่วันนี้มันจะเป็นนาฬิกาเน้นสำหรับการออกกำลังกายไลฟ์สไตล์ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ออกแนวหรูหรา สามารถใส่ไปทำงาน สามารถใส่ไปออกสังคมได้นะครับ อย่างอันเนี้ยก็จะเป็นตัวสายถักสแตนเลสนะครับ ซึ่งผมบอกก่อนเลยนะครับว่าไม่ใช่แค่สายถักที่เป็นสแตนเลสแต่ตัวเรือนของเขาเนี่ยมาในรูปแบบของสแตนเลสสวยงามมากนะครับ ซึ่งตรงนี้วัสดุจะค่อนข้างมีความคงทนนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเวลาตกกระแทกอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นรอยได้ง่ายนะครับ ถามว่ามันมีโอกาสเป็นไหมมีแต่มันจะแข็งมากๆนะครับ ซึ่งตัวนี้เขามาพร้อมกับหน้าจอไซส์ขนาด หนึ่งจุดสี่สาม นิ้วนะครับ ก็คือเป็นในส่วนของตัวหน้าปัดแบบ สี่สิบหก มิล แล้วตัวที่ผมถืออยู่ตอนนี้จะเป็นหน้าปัด สี่สิบเอ็ด มิลนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดสามสอง นิ้วนะครับ น้ำหนักของตัวนาฬิกาไม่หนักเลยครับ สามสิบห้ากรัมเท่านั้นนะครับสำหรับไซส์ของตัว สี่สิบเอ็ด มิล แล้วก็ในส่วนของตัว สี่สิบหก มิลเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ สี่สิบแปด กรัมนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อดีกว่านะครับ ในส่วนของตัวเรือนตัวนี้นะครับ ด้านข้างของเขาเนี่ยก็จะมีปุ่มนะครับที่เอาไว้ปรับฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ทางด้านบนตรงนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเหมือนกับ button ที่เอาไว้กดเพื่อยืนยันการตกลงอีกหนึ่งปุ่มอยู่ทางด้านข้างนะครับ ทีนี้ในปีนี้เนี่ยหัวเว่ยเขามีลูกเล่นอะไรใหม่ใช่ไหมครับ อย่างแรกเลยผมอยากพามาดูเจ้าน้องแพนด้าตัวนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าน้องแพนด้าตัวนี้มันเหมือนกับเอาไว้แสดงสีท่าท่าทางหรือว่าตัวอารมณ์ของเรา เราจะเห็นว่าตอนนี้น้องแพนด้าก็นั่งเฉยนอนเฉยสบายๆ ตัวนี้มันคือเจ้าตัว Panda Emotional Well-being นะครับผม ซึ่งมันเป็นตัวที่เอาไว้บ่งบอกอารมณ์ของเรานะครับ ถ้าสมมติพื้นหลังมันเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ยเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าอารมณ์เราตอนนี้ก็จะหมายความว่าเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีอารมณ์อะไรที่มันผิดแปลกนะ แต่ถ้าสมมติเป็นสีส้มขึ้นมาเนี่ย ก็หมายว่าวันนั้นตอนนั้นเนี่ยเราอารมณ์ดีมากๆเลยนะครับ เรารู้สึกดีรู้สึก feel good นะครับ แต่ถ้าเกิดเมื่อใดก็ตามทีที่แพนด้าเราแปลงร่างเป็นสีม่วงเนี่ย หรือว่าพื้นหลังเป็นสีม่วงเนี่ย หมายความว่าณตอนนั้นเนี่ยเราจะอารมณ์เสียมากๆนะครับ เขาก็จะแสดงในส่วนของตัวอารมณ์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ นาฬิการุ่นนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยผมบอกก่อนว่าเขามี map และ GPS ในตัว ถ้าสมมุติใครแบบว่าต้องการออกไปวิ่งออกกำลังกาย อยากจะไปวิ่งแบบนำทางสำหรับวิ่ง trail อ่ะวิ่งไกลๆอะไรพวกนี้หรือว่าวิ่งเก็บว่ามันไปทางไหนทิศทางไหนเนี่ยนาฬิกาตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าสมมุติเราเข้ามาในตัวแอปเนี่ยแล้วก็เข้าไปที่โหมดออกกำลังกายนะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีบอกนะครับเลือกวิ่งกลางแจ้งวิ่งในร่มการออกกำลังกาย ซึ่งตรงนี้เราอยากจะทดสอบในส่วนของตัว GPS ใช่ไหมครับเข้าไปที่วิ่งกลางแจ้งครับแล้วก็กดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับแล้วรอสักพักหนึ่ง
สาม สอง หนึ่ง เริ่มวิ่ง
นี่เป็นเสียงภาษาไทยตัวแอปพลิเคชันรองรับภาษาไทยเต็มรูปแบบนะครับ ตัวนี้ด้านบนก็จะมีบอกในส่วนของตัวสัญญาณ GPS นะครับ แล้วก็จะมีบอกตำแหน่งของเราว่าเราอยู่ตรงไหนบริเวณไหนนะครับ และถ้าสมมติเราไปวิ่งเนี่ยมันก็จะมีเส้นขึ้นขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปลองวิ่งทดสอบกันด้วยนะ วันนี้เราจะไปลอง test จริง วิ่งจริง เดี๋ยวไปลองดูกันครับว่ามันจะเก็บ stat ได้ตรงแค่ไหนกับตัวคะแนน GPS ไปดูกัน ไหนๆนี่ก็คือนาฬิกาที่เอาไว้ตรวจจับการออกกำลังกายแบบมี GPS แล้วก็ดู map ได้ใช่ไหมเราจะมาลองวิ่งจริง ลองทดสอบจริงกันนะครับ ก็ตอนนี้เราจะใช้ตัวนาฬิกานี่แหละครับ ไม่ต้องยุ่งที่มือถือนะครับ เข้าไปที่โหมดออกกำลังกายนะครับ แล้วก็เลือกไปที่วิ่งกลางแจ้งแล้วกันนะครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บ มันจะมีเขียนว่ากำลังระบุตำแหน่งนะครับ ตรงนี้จะต้องรอแป๊บหนึ่งเนื่องจากว่าตัว GPS เนี่ยมันจะต้องเหมือนกับหาสัญญาณดาวเทียมนะครับ พอหาได้เสร็จปุ๊บ ก็จะขึ้นเรียบร้อยให้เราทำการกด go ครับ
เริ่มออกกำลังกายแล้ว
นี่ก็จะมีบอกว่าเริ่มออกกำลังกายแล้ว แล้วก็จะมีบอก heart rate ของเรา เวลาตอนนี้ก็เริ่มจับนะครับ แล้วก็แคลอรี่ระยะทาง ซึ่งถ้าสมมติเราลองลูดลงมาจากตัวนาฬิกาเนี่ย มันก็จะมีบอกอยู่นะครับว่าตอนนี้เส้นทางแผนที่เป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปวิ่งกันเลยครับ เขายังผมไม่มีเหนื่อย อ่ะ โอเค ตอนนี้ <coughs> เราก็สามารถ กดหยุดได้เรียบร้อยนะครับ พอหลังจากหยุดเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีการถามว่า <coughs> วัดอัตราการเต้นของหัวใจหลังการออกกำลังกายไหม เพื่อที่จะได้ดีเทคว่า เราเหนื่อยไปแค่ไหน ซึ่งผมบอกเลยผมไม่เหนื่อยหรอกครับ ซึ่งผมบอกเลยผมไม่เหนื่อยหรอกครับ สบายสบายสำหรับผม โอเค ตอนนี้สิ้นสุดเรียบร้อย มีบอก heart rate หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เดี๋ยวเรามาดูสรุปทั้งหมดกันดีกว่าว่า ผมวิ่งไปเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แค่นี้หนึ่งร้อยสี่สิบสามเลยเหรอ โอเค หลังจากพักเหนื่อย หายเหนื่อยแล้วตอนนี้นะครับผม เราก็จะมีล็อกค่าขึ้นมานะครับ มันอาจจะมีอยู่สองค่า คืออันแรกผม test แล้วก็อันที่สองวิ่งจริงเนาะ อันเนี้ยเราวิ่งตอนแรกผมกะว่าจะให้ถึงหนึ่งกิโล แต่ด้วยสังขารผมไม่ไหวนะครับ เอาแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กิโลแล้วกัน วิ่งไปทั้งหมด แปด นาที แปด วิเนี่ยเขาก็จะมีการบอกไว้เลยนะครับว่ามีวิ่งความเร็วเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก้าวเฉลี่ยเนี่ยเราก้าวไกลเท่าไหร่เผาผลาญแคลอรี่ไปทั้งหมด เก้าสิบสี่ แคลอรี่ แล้วลองดูนะครับในตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมี route ในการวิ่ง อย่างของผมเราอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมก็จะมีจุดสตาร์ทแล้วเราก็วิ่งไปสุดทางฝั่งโน้นแล้ววิ่งกลับมาตอนแรกผมคิดว่ามันจะกิโลนึงไม่พอก็เลยวิ่งต่อไปแล้วก็ตัดสินใจได้เหนื่อยแล้ววิ่งกลับมาเถอะพอนะครับเราก็จะได้ระยะทางที่วิ่งไปตรงนี้เราก็สามารถดูรายละเอียดได้นะอันนี้คือเส้นทางแล้วเราก็สามารถเข้าไปดูแผนภูมิได้เนี่ยมันก็จะมีบอกว่า heart rate สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสาม อันเมื่อกี้คือตอนวิ่งกลับมามันเหลืออยู่แค่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าแล้วอะไรเงี้ย แต่ก็ heart rate เฉลี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ด้วยกันนี่ก็จะมีบอกแบบละเอียดมากเลยนี่แล้วก็จะมีการบอกว่า heart rate ตอนที่อยู่สูงที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่ง นาทีนะครับแล้วก็จะอยู่ในระดับ anaerobic นะครับอยู่ที่ประมาณ สาม นาที แล้วก็ในระดับแอโรบิกหนึ่ง นาที แล้วก็ผ่านไขมันเนี่ยจะอยู่น้อยกว่า หนึ่ง นาทีโดยประมาณนะครับแล้วก็การเต้นของหัวใจเนี่ยลดลงก็คือผมต้องนั่งพักประมาณสัก สอง นาที heart rate ถึงจะค่อยๆ ลดลงแล้วก็เริ่มหายใจได้อยู่ที่ในระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่านั่นเองนะครับเนี่ยก็จะมีบอกไว้เลยการวิ่งนะครับต่อกิโลวิ่งได้เท่าไหร่เฉลี่ยเท่าไหร่นะครับอัตรา การเต้นของหัวใจนับเป็นขนาดถึงขั้นแบบขาต่อก้าวต่อนาทีนะครับแล้วก็มีเวลาที่สัมผัสพื้นผิวเนี่ยก็คือเท้าเราแตะพื้นเนี่ยบอกทั้งหมดว่ากี่มิลลิวินาทีเอาทำอะไรวะเนี่ยผมอยากรู้เหมือนกันนะครับรอบขาตัวนี้ก็เฉลี่ย เก้าสิบแปด สูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ก้าวต่อนาทีนะครับมีบอกไว้นะแล้วเวลาสัมผัสพื้นโหบอกละเอียดมากอะละเอียดจนแบบเราเอาไปทำอะไรวะระดับความสูงวิ่งขึ้นไปเกิน สองจุดเจ็ด เมตร ลงมาต่ำสุด หนึ่งจุดเก้า เมตร โอ้โหละเอียดยิบก็เนี่ยแหละครับทำให้เราสามารถเก็บข้อมูลได้ อันนี้คือแค่โหมดออกกำลังกายวิ่งอย่างเดียวนะ จริงๆมันยังมีอีกหลายโหมด ต่อมาเรามาดูนาฬิกากันอีกนิด มีอะไรให้เล่นบ้างนะครับ นาฬิกาตัวนี้มีคุณสมบัตินะครับกันน้ำได้ตัวนี้ก็คือมีโหมดว่ายน้ำนะครับ ถ้าสมมุติคุณจะเอาไปว่ายน้ำเนี่ยคุณเอาลงไปว่ายน้ำได้เลยนะครับกันน้ำได้ในระดับ ห้า เอ ที เอ็ม ทนแรงดันน้ำเนี่ยห้าสิบ เมตรนะครับในระยะเวลา สิบ นาที แล้วก็ตัวเรียกว่า ไอ พี ค่า ไอ พี ของเขาเนี่ยจะเป็น ไอ พี หกเก้า เค นะครับทนอุณหภูมิได้ตั้งแต่ติดลบ ยี่สิบ องศาจนถึง สี่สิบห้า องศาก็คือยืนกลางแจ้งร้อนอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยทนได้สบายๆนะครับแล้วก็เขามีในส่วนของตัวไมโครโฟนพร้อมลำโพงด้วยสามารถรับสายได้พิมพ์แชทตอบได้เดี๋ยวผมจะลองแบบเปิดเพลงดูแล้วกันนะครับโดยที่ตัวนาฬิกาตัวนี้นะครับถ้าสมมุติเราเข้ามาในส่วนของตัวกดเข้ามาปุ๊บแล้วเข้าไปที่โหมดเพลงนะครับเราสามารถเล่นเพลงได้นะครับแล้วพอเราลองกดเล่นเพลงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเสียงเพลงนะครับดังที่นาฬิกาเลยก็เรียกได้ว่าใช้นาฬิกาเนี่ยเปิดเพลงฟังก็ได้เผื่อใครแบบตอนกลางคืนเนี้ยใส่นาฬิกาอยู่อยากจะฟังเพลงกล่อมใช่ไหมไม่อยากเปิดกับโทรศัพท์มือถือเปิดบนนาฬิกาตัวนี้ได้เลยนะครับและตัวนาฬิกาตัวนี้เขารองรับกับทุก โอ เอส เลยนะไม่ว่าจะเป็น iOS Android หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Harmony โอ เอส ของ Huawei เองเนี่ยอันนี้ก็รองรับทั้งหมดนะครับตัวแบตเตอรี่ของตัวเรือนเล็กเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ด วันด้วยกันนะครับ แต่ถ้าสมมติเป็นเรือนหน้าปัดใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ สิบสี่ วัน ซึ่งผมมองว่าเพียงพอต่อการใช้งานมากๆใน หนึ่ง อาทิตย์ครับอ่ะทีนี้เรามาลองดูว่านาฬิกามีเมนูอะไรเล่นบ้างนะครับ พอเราเข้ามาในส่วนของตัวหน้าเมนูตรงนี้นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันหลากหลายเลยนะครับ อันนี้ตัว Route Drawing นะครับ ก็จะเป็นการวาดเหมือนกับเส้นทางที่เราแบบอยากจะไปวิ่งออกกำลังกายตามจุดตามโซนอะไรต่างๆนะครับ รายชื่อตัวจับเวลาเพลงนะครับ ดูอุณหภูมิผิวหนังได้ด้วย อันนี้ก็คือมันจะมีในส่วนของตัว Temp Sensor นะครับ ด้านหลังของตัวนาฬิกาเนี่ยมันจะวัดได้ว่าอุณหภูมิผิวหนังของตอนนี้เราอยู่ที่กี่องศานะครับ อันนี้ก็สามารถวัดได้อย่างอันเนี้ยที่ผมใส่มานะครับก็จะมีบอกว่าต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า สูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า ดูเป็น guideline แนวทางบันทึกการโทร มีบารอมิเตอร์ด้วยนะครับแล้วก็มี bi-cover สุขภาพจะได้รู้ว่าอ่าตอนนี้ร่างกายของเราเป็นแบบไหนดีหรือเปล่าไม่ดีมันก็จะมีบ่งบอกไว้นะอย่างตอนนี้บอกว่า สี่สิบหก ก็ปกตินะครับความสมดุลการหายใจความเครียดอะไรต่างๆ แต่สิ่งหนึ่งที่นาฬิกาตัวนี้ทำได้ดีอย่างหนึ่งเลยคืออะไรรู้ไหมครับข้อดีของนาฬิกาที่หน้าปัดเล็กอะคือใส่นอนสะดวกครับตัวนี้ลองใส่นอนมาเรียบร้อย มันจะมีผลการนอนนะครับบันทึกเก็บเอาไว้ในแอปพลิเคชันตัวโทรศัพท์มือถือตรงนี้เลย เราสามารถเข้ามาดูได้นะครับในส่วนของตัวสุขภาพตรงนี้ แล้วเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้ การนอนหลับเมื่อคืนเนี่ยหลับไป หก ชั่วโมง สี่สิบ นาที ก็จะมีการบอกเลยนะครับว่าเราเริ่มหลับตั้งแต่ตอนกี่โมง อันนี้คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องกดเซตแล้วว่าเรากำลังจะเข้านอน ตัวนี้นาฬิกาจะ detect อัตโนมัตินะครับ อันนี้หลับตอนตีหนึ่งสามสิบห้านะครับ แล้วก็ตื่นนอนตอนแปดโมงสิบห้านะครับ ก็จะมีคะแนนบอกไว้นะครับว่าเฮ้ย อันนี้เรานอนได้เป็นกี่คะแนน ซึ่งอันนี้นอนไม่ครบ แปด ชั่วโมง แต่ว่าถือว่าค่อนข้างดี เป็นการนอนหลับได้ประสิทธิภาพก็จะมีแจ้งเอาไว้นะครับ นอนหลับสนิท สองชั่วโมง สาม นาที นอนน้อย สองชั่วโมง ห้าสิบแปด นาทีนะครับ แล้วก็นอนหลับแบบ อาร์ อี เอ็ม เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งชั่วโมง สามสิบเก้า นาทีนะครับ แล้วก็จะมีบอกว่าความต่อเนื่องของการนอนหลับลึกนะครับ อันนี้จะค่อนข้างน้อยคือแบบมีความกังวลอยู่ เราหลับแบบไม่สนิทมีความกังวลใจอยู่นะครับ แล้วก็การนอนตอนกลางคืนเนี่ยหกชั่วโมง สี่สิบ นาที ปกติปกติก็เรียกได้ว่านอนหลับอ่ะโดยรวมถือว่าค่อนข้างดี แต่ว่าไม่ค่อยหลับลึกสักเท่าไหร่นะครับ แถมเขายังมีตัวนี้ด้วย อันนี้คือมีตัววัดออกซิเจนในเลือดนะครับ ตอนนอนว่าออกซิเจนในเลือดของเราเนี่ย ตัวนาฬิกาก็สามารถวัดได้ด้วยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่อันนี้เผื่อเป็นปัญหาระดับชาตินะครับ ทะเลาะกันว่าเฮ้ยเธอนอนกรนหรือเปล่า นี่ครับเขาสามารถ detect ได้นะครับ เสียงรอบข้าง เสียงการนอนอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีการบ่งบอกเดซิเบลอย่างตอนกลางคืนตอนนี้ที่มีการนอนอยู่ อยู่ในพื้นที่ที่ต่ำกว่า ห้าสิบ เดซิเบล ก็หมายความว่าห้องนอนของเราเนี่ยค่อนข้างเงียบนะครับ ไม่มีเสียงกรนไม่มีเสียงรถ ไม่มีเสียงอะไรต่างๆทั้งสิ้น ก็น่าจะหลับได้สบายๆ ก็จะมีบอกไว้ว่าเสียงอยู่ที่เท่าไหร่คะแนนเท่าไหร่ก็จะมีการบอกเนี่ยการรับรู้ขณะหายใจตรวจดูได้ด้วยนะครับว่าเราหายใจเป็นยังไงบางทีแบบบางคนหยุดหายใจ อันนี้ก็สามารถดูค่าต่างๆ ผ่านในส่วนของตัวนาฬิกาตัวนี้ได้เนี่ยอย่างอันนี้ก็เรียกว่าปกตินะครับผมถือว่าโอเคเลยสำหรับการนอน ซึ่งพวกนี้ที่ผมพูดไปนะครับมันก็เป็นพวกค่าพื้นฐานของตัวนาฬิกาที่เรียกว่ายุคนี้เนี่ยควรจะต้องมีแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวฟังก์ชันอื่นๆนะครับของนาฬิกาตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัว เอ็น เอฟ ซี นะครับแล้วก็ในเรื่องของการชาร์จเขาจะใช้ในส่วนของตัวสายชาร์จตัวนี้นะครับที่มันเป็นแบบ wireless charge แล้วเราก็สามารถแปะชาร์จอย่างนี้เข้าไปได้ก็จะเป็นตัวแท่นชาร์จหนึ่งแบบนะพร้อมกับในส่วนของการเชื่อมต่อแบบบลูทูธ ห้าจุดสอง รองรับเรียบร้อยก็ใครที่แบบว่าอยากจะได้ในส่วนของตัว Huawei GT5 ตัวนี้ก็ไปลองดูแล้วกัน ก็ใครที่เป็นสายออกกำลังกายเห็นหน้าตานาฬิกามันดูแบบหรูๆสายนาฬิกาดูอาจจะไม่เหมาะกับการออกกำลังกายแต่ผมบอกได้เลยครับว่าออกกำลังกายแบบวิ่งหรือแบบพวกทั่วๆไปที่ไม่ได้หนักเกินไปเนี่ยเจ้าตัว Huawei Watch GT ห้า ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน ก็รอบหน้าผมจะมีอะไรมารีวิวอีก รอติดตามแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปพักก่อนแล้วไม่ไหวแล้วนะครับผม สวัสดีครับ อย่างน้อยน้องแพนด้าผมก็ยังมีความสุข แพนด้าแพนด้า